ผลจากค่ารักษาพยาบาลที่พุ่งสูงขึ้นทุกปีครับ ดังนั้นประกันภัยสุขภาพจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็ทุกวันนี้มีประกันสุขภาพให้เลือกหลากหลายรูปแบบครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประกันภัยสุขภาพแบบเดิมๆ แต่ว่ายังมีสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเพิ่มเติม ก็เลยมีข้อมูลเรื่องนี้มาฝากกันครับ ยุคนี้ครับค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นทุกปี ดังนั้นการมีประกันภัยสุขภาพก็จะทำให้เราสบายใจอุ่นใจมากขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ แต่ว่าการเลือกประกันสุขภาพแบบไหนถึงจะคุ้มค่าล่ะ เราจะเลือกแบบไหนดี วันนี้ก็เลยมีข้อมูลเรื่องนี้มาฝากกันครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าในปัจจุบันนี้มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ซึ่งก็ไม่ใช่แบบเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะมีทั้งแบบเหมาจ่ายแบบเบิกค่ารักษา แบบประกันสุขภาพสำหรับเจาะจงโรค แต่ละแบบครับก็จะมีข้อดีที่แตกต่างกันไป สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องย้อนถามกลับมาที่ตัวเราก่อนครับว่าเรามีความต้องการการคุ้มครองแบบไหนจริงๆ นอกเหนือจากประเภทของประกันสุขภาพแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณาต่อก็คือ
หนึ่ง ต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังจะทำประกันภัยสุขภาพกับใคร เช่น ถ้าทำกับบริษัทประกันชีวิต ให้ทำกรมธรรม์ประกันชีวิตก่อน แล้วค่อยทำประกันภัยสุขภาพเป็นสัญญาเพิ่มเติม หรือถ้าทำกับบริษัทประกันวินาศภัย สามารถทำเป็นกรมธรรม์ประกันภัยสุขภาพได้เลย สอง ต้องรู้ว่าทำอะไร โดยต้องรู้ว่าตนเองมีความต้องการทำประกันภัยสุขภาพที่ให้ความคุ้มครองอะไรบ้าง สาม ต้องรู้ว่าครอบคลุมที่ไหน ต้องการให้สัญญาประกันภัยสุขภาพของเรานั้นมีครอบคลุมพื้นที่ไหนบ้าง เช่น ประเทศไทย ยุโรป เอเชีย หรือทั่วโลก สี่ ระยะเวลาการคุ้มครองและรอคอยก่อนได้รับความคุ้มครอง หรือ waiting period ที่ระบุไว้ตามสัญญาประกันภัย ห้า ต้องรู้จักช่องทางการทำประกัน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางผ่านตัวแทนนายหน้า โทรศัพท์ ออนไลน์ ซึ่งเดี๋ยวนี้นายหน้าประกันภัยหลายแห่งมีการรวบรวมข้อมูล เปรียบเทียบความคุ้มครอง และค่าเบี้ยประกันภัยของแต่ละบริษัทให้เราได้พิจารณาด้วยครับ
ทีนี้เราก็ควรจะนำข้อมูลในแต่ละที่มาเปรียบเทียบกันหลายๆบริษัท ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลจากเว็บไซต์กลางของทางคปภ.ก็ได้นะครับ ก็คือที่เว็บไซต์ อินชัวร์มอร์ไทยแลนด์ ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่มีข้อมูลมาตรฐานและก็เชื่อถือได้ เราสามารถดูรายละเอียดความคุ้มครอง ค่าเบี้ยประกัน และเงื่อนไขต่างๆ ก่อนตัดสินใจได้เลย รวมไปถึงยังสามารถเลือกแผนแบบประกันให้เหมาะสมกับความต้องการของตัวเรา และก็งบประมาณที่เหมาะสม อย่าไปดูเพียงแค่เราจะเลือกประกันที่มีแผนที่ราคาถูกที่สุด หรือว่าจ่ายค่าเบี้ยน้อยที่สุด แต่เราควรจะต้องเลือกแผนที่มีความคุ้มครองที่ครอบคลุมเพียงพอ เพื่อให้เราเกิดความมั่นใจว่าเราจะได้รับความคุ้มครองที่ดีที่สุด ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่จะตามมาในอนาคตครับ และสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภ.หรือว่าที่สายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก แล้วก็ที่เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าที่ ไลน์ Chatbot at โอ ไอ ซี Connect ครับ เพราะนี่คือ โอ ไอ ซี เรื่องประกันภัยเข้าใจง่าย เรื่องการประกันภัยอย่าลืมนึกถึงสำนักงานคปภ.ที่พึ่งยืนหนึ่งของทุกคน